การคำนวณสินเชื่อโครงการเงินกู้เพื่อฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ ที่แถบเมนูด้านซ้ายเลือกเมนูโครงการสินเชื่อ เลือกโครงการ 9 โครงการเงินกู้เพื่อฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ สมาชิกกรอกวงเงินขอกู้ที่ต้องการ สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาท สมาชิกเลือกจำนวนงวดผ่อนชำระได้ไม่เกิน 12 เดือน ถ้ามีการกู้สินเชื่อโครงการเงินกู้เพื่อฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์อยู่ กรอกยอดเงินกู้คงเหลือเดิม หากไม่มีให้เว้นว่าง หากต้องการปิดกู้ประเภทอื่นๆ กรอกชำระหนี้เงินกู้คงเหลือประเภทอื่นๆ โดยเลือกโครงการสินเชื่อที่ต้องการปิดยอด จากนั้นกรอกยอดเงินต้นคงเหลือ กดปุ่มคำนวณเพื่อแสดงตารางประมาณการชำระเงินงวด หน้าตารางประมาณการชำระเงินงวด หากต้องการล้างข้อมูลที่กรอกกดปุ่มคำนวณใหม่ หากต้องการแก้ไขข้อมูลการกู้สินเชื่อ กดปุ่มแก้ไขการคำนวณ กดปุ่มผลการคำนวณสินเชื่อเพื่อดูผลและรายละเอียดการคำนวณสินเชื่อ ผลประมาณการคำนวณสินเชื่อ ถ้าผ่านเกณฑ์จะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว ถ้าหากไม่ผ่านเกณฑ์จะเป็นเครื่องหมายผิดสีแดง